You helping me? อยากได้ปลาเหรอ You smelling fish? ฮะ ฮะ ได้กลิ่นปลาใช่ไหม เอ๊ะ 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 คุณนายได้กลิ่นปลา No. มาจ้า มาจ้า เสร็จแล้วเธอ วันนี้ฉันได้แจ่วปลาจ่อมกับปลาขาวทอดเด้อค่ะเด้อ มาเริ่มเลย เพิ่งทำเสร็จ อันดับแรกนะคะ ซิดน้ำปลาใส่ข้าวก่อน เพราะว่าแจ่วตำบ่เค็มนะคะ ไม่ได้เติมน้ำปลา นี่ แซ่บ น้ำลายแตกปาก แจ่วปลาจ่อม กินกับปลาทอดกรอบๆ นะ บ่อยากสิพากค่ะ แซ่บแฮง ปลากรอบๆ แน่ใจนะว่ากรอบ กรอบหรือเหนียว แต่แจ่วปลาจ่อมเนี่ย แจ่วปลาจ่อมสุดยอด ปลาทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันไง มันก็เลยแห้งไป มันไม่มัน ไม่มีน้ำมัน ขับหมูขับใจ แซ่บมาก แจ่วปลาจ่อมเนี่ย แต่ทอดในน้ำมันมันจั่งแบบบ่แห้ง อันนี้ทอดหม้ออบลมร้อนมันแห้งไป เมนูต่อไปอยากกินอันนี้นะ แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง แต่ว่าขี้คร้านไปย่างตลาด ฉันเลยจะได้สั่งมากินเลยนี่ ผักชี แกงผักหวานใส่ไข่มดแดง อยาก เมนูต่อไป เมนูต่อไป ต้องไปหาวัตถุดิบตลาดละ ผักอีตู่ อ๋อ ผู้ใดอยากได้ปลาจ่อม ใครอยากได้ปลาจ่อมเดี๋ยว Tanny ไปแปะพิกัดไว้ใน TikTok ให้นะคะ ก็ปลาจ่อมกุ้ง ตอนนี้ Tanny สั่งมากินเหมือนกันใน TikTok นะคะ จากบ้านปลาจ่อมโคราชเนาะ รอบก่อนนู้นซื้อมาจากประโคนชัย บุรีรัมย์ แต่รอบนี้เห็นใน TikTok เขากำลังเป็นไวรัลปลาจ่อมโคราชนะคะ ฉันก็เลยสั่งมากิน อร่อยเธอ เดี๋ยวฉันจะแปะพิกัดไว้ให้ ปลาขาวบ้านเฮา